สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมสร้อยรอบคอสวยๆงามๆมาสักหนึ่งตัวนะ ตัวนี้เป็นสร้อยรอบคอนะครับ ป่าร้อยแท้ๆนะครับ นี่เลย แหม่สวยจังตัวนี้นะ ตาละเอียดยิบเลยนะครับ นี่เลยที่ขาจะมีชื่อและเบอร์โทรผมนะครับ นี่เลย ประกันแท้ทุกกรณีนะกำไลสีเขียวมีชื่อและเบอร์โทรผมนะครับ นี่เลยประกันแท้ตลอดชีพนะครับ นี่เลยแม่สวยจังนะครับ ตัวนี้แท้100%ป่าร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามกันยาวๆเลยแล้วกันนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะตัวนี้เป็น ป่าร้อยนะครับ สวยๆ ครับแท้ๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงาม สร้อยรอบคอแท้ๆกันนะครับ ว่าเขาจะสวยงามขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลย แหม่เม็ดละเอียดยิบเลยนะครับ สวยแน่นปึ๊กนะครับนกตัวนี้สวยนะ ครับ รอบคอมาสวยจังเลยนะครับนกตัวนี้ นี่นะสร้อยรอบคอป่าร้อยแท้ๆนะครับ จะประมาณนี้เลย สวยจัดนะครับ ตัวนี้เป็นสร้อยรอบคอเพศผู้ที่สวยงามนะครับนกตัวนี้นะ สร้อยระยะเลยนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามไปพร้อมๆกันเลยครับผม นี่ครับ สร้อยรอบคอแท้ๆนี่ครับ จะพองๆนะครับ ขนคอพองดีนะครับเม็ดสร้อยเรียงสวยงามนะครับ อันนี้แท้ป่าร้อยนะครับ แท้ธรรมชาติเลยนะครับตัวนี้นะไม่มีการเสริมแต่งนะครับ แท้100%นะครับประกันแท้ทุกกรณีเลย สวยจังนะครับนกตัวนี้นะ สร้อยรอบคอนะครับ
Sin final será nuestra historia, reescribiré nuestros momentos. Algo que me ayude, algo que me salve de vivir sin ti otra vez. Y todo será perfecto, pues tú me vuelves a amar y sonreirás.
สวยครับสวยจัดนะนกตัวนี้นะ
Sin final será nuestra historia, reescribiré
นี่เลย
momentos. Algo que me ayude, algo que me salve de vivir sin ti otra vez. Y todo será perfecto, pues tú me vuelves a amar y sonreirás. Quiero vivirlo de nuevo, un amor sin final.